สำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร ในโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 โดยได้ตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาคการเกษตร จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบ มีพืชอาหารและพืชสมุนไพรไว้บริโภคภายในชุมชน และเป็นการถ่ายทอดความรู้จากจุดเรียนรู้ต้นแบบให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 8 อำเภอในจังหวัดระยอง ได้รับการสนับสนุนต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรจำนวน 8 ชนิดได้แก่ ฟ้าทะลายโจร มะละกอ พริก มะเขือ มะรุม กะเพรา หม่อน และผักหวานบ้าน รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 21,376 ต้น แบ่งเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระยองจำนวน 4,064 ต้น สำนักงานเกษตรอำเภอแกลง 7,088 ต้น สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านค่าย 3,152 ต้น สำนักงานเกษตรอำเภอปลวกแดง 1,664 ต้น สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฉาง 1,088 ต้น สำนักงานเกษตรอำเภอวังจันทร์ 1,424 ต้น สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชะเมา 1,424 ต้น และสำนักงานเกษตรอำเภอนิคมพัฒนา 1,472 ต้น โดยมีการกระจายให้แก่อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และคัดเลือกเกษตรกรที่มีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดทำจุดเรียนรู้ต้นแบบ การปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือนจำนวน 8 จุด เพื่อเป็นจุดถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการปลูกพืชผักสำหรับบริโภคในครัวเรือน และผลผลิตที่เหลือยังสามารถแบ่งปันให้กับชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบริหารจัดการการใช้น้ำอย่างประหยัดสำหรับเป็นจุดเรียนรู้เพื่อขยายผลต่อไปในชุมชน จากการดำเนินงานโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 ของสำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง ทำให้เกษตรกรสามารถต่อยอดและดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนต่อไป